ยิงครับ มาดิครับ อืมมาดิครับไง damage อย่างเบา อือหืออือหือไง โอ้โหกดไปแม็กเนื้อได้สองตัว อืมหมดแม็กพอดีอ่ะหนึ่งตัว เออ ได้อยู่ reload เออ หมดยังอ่ะ เออเออเออ หมดแล้วกระสุนเนี่ย สวัสดีครับชาวเดสเกมเมอร์ท่านอยู่ผม gongza ครับไม่ในเกม Delta Force กันอีกแล้วครับ วันนี้เรามาอยู่ในคอนเทนต์ปืนพกกันอีกแล้วนะครับ ในคลิปที่แล้วที่ผมทำเรื่องปืนพกแบบปืนพกอันดับหนึ่งของผมเนี่ยคือ จี สิบเจ็ด นะฮะหรือว่าก๊อกสิบเจ็ด นั่นเอง แต่ว่าหลายคนบอกว่าพี่ แต่ว่าบางทีมันยิงไม่ทัน มันแบบชักออกมาแล้วมันกว่าจะยิงมันต้องกดทีละนัดใช่ไหมหลายคนบอกพี่ก๊อกสิบแปด หรือว่า จี สิบแปด ดีกว่านะครับ ซึ่งวันนี้ครับเราก็จะมาลองเล่นกันดูนะครับ ลองเล่นแบบทั้งเกมว่ามันจะรอดไหมอ่ะก่อนอื่นลืมกดไลค์แชร์เปิดใจ gongza ด้วยครับ และก่อนที่จะรับชมคลิปครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับ ผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์ เปิดให้บริการมากกว่า สาม ปี สะดวกปลอดภัยแน่นอนครับ และก่อนซื้ออย่าลืมใส่โค้ด ที จี บี ดี สองศูนย์สองสี่ เพื่อรับส่วนลด สามเปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึง ห้าสิบบาท ก่อนจะซื้ออย่าลืมใส่กันด้วยนะครับและตอนนี้ครับ Delta Force นะครับเปิดให้เติมผ่านทาง Termcodegame แล้วครับสำหรับใครที่สนใจครับ โดยแบบผ่านทางแพลตฟอร์ม Steam ครับ เพียงแค่ใช้ ยู ไอ ดี ก็สามารถเติมได้เลยครับ และสำหรับใครที่เล่นผ่าน Garena นะครับก็มีให้เติมเหมือนกันสำหรับ Termcodegame ครับไม่ว่าจะเล่นเซิร์ฟไหนก็สามารถเติมได้หมดเลยครับ และนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับและฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับบริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลยลิงก์อยู่ใต้ description ครับอย่าลืมใช้บริการกันนะครับ ในส่วนตัวปืนครับ จี สิบแปด นะฮะก็ผมก็จะแต่งมาประมาณนี้เลยนะครับจริงๆก็ ต้องเป็นอันนี้สิเออเป็น dot ตัวนี้ซึ่งปกติผมไม่ค่อยแต่งเท่าไหร่แต่ก็ถ้าเอาไปเล่นแบบแบบปกติเอาผมผมขอแต่งแบบปกติก่อนที่แบบเป็นปืนพกแบบ sidearm ที่เราพกกันไปเนาะก็จะใส่ในส่วนของตัว flash hider ไปซึ่งจริงพวกนี้ใส่ได้นะครับแต่สำหรับผมคิดว่ามันไม่ได้ยิงเอาระยะอยู่แล้วเนาะเพราะมันเป็นปืนระยะใกล้อ่ะผมว่าใส่เป็น flash hider หรือว่าเป็น muzzle brake ก็ได้แต่ผมว่าผม control ได้ระดับหนึ่งนะครับอันนี้ก็ใส่แบบเน้นอันนี้คือแบบเน้นแบบเล็งเล็งขึ้นหรือแบบอะไรอย่างงี้ก็เอาแล้วแต่นะแต่ผมคิดว่า flash hider ผมใส่ flash hider แล้วกันนะครับผมว่าไม่ต้องแต่งเยอะมากลำกล้องก็เป็นตัว long barrel เนาะก็อันนี้ก็ดีครับแล้วก็ไอ้พวกไฟฉายไฟฉายไม่ได้ใส่ scope ผมใส่เป็นตัว red dot นะครับ magazine นี่สำคัญมากเพราะว่าต้องใส่กระสุนเยอะที่สุดเพราะว่า damage มันอยู่ที่ สิบสี่ damage เท่านั้นเองนะครับก็แล้วก็ตัวนี้ก็ใส่เป็นในส่วนของตัว slip rear grip นะซึ่งจริงอันอื่นก็ใส่ได้แต่ผมเน้นแบบเล็งไวและกันบางจังหวะเราเล็งขึ้น scope น่าจะมั่นใจกว่าอะไรแบบนี้ซึ่งพวกนี้ก็ได้นะครับแต่ก็ผมว่ามันไม่ได้ control ยากขนาดนั้นนะครับผมอ่ะอันนี้ก็คือในส่วนของการแต่งเป็นแบบ sidearm หรือว่าปืนพกที่เราไปเล่นกันแต่ว่าถ้าจะหยิบไปเล่นแบบกระบอกกระบอกเดียวเป็นหลักเนี่ยสำหรับผมผมต้องน่าจะต้องเปลี่ยนของแต่งครับอย่างแรกเลยก็คือต้องเพิ่มระยะปืนนะครับก็คือต้องเพิ่มในส่วนของนี่เป็นสิบสามเมตรนะครับอืมต้องเพิ่มระยะปืนตัวนี้ไม่ต้องแล้วแล้วก็ grip หลังเนี่ยผมน่าจะเปลี่ยนเป็น อ่าอันนี้น่าจะโอเคแล้วนะครับอืมปรับเทียบ อืมไม่น่ามีปรับอะไรนะครับก็น่าจะประมาณนี้สำหรับปืนพกครับเดี๋ยวมาลองลุยในเกมมาดูจริงๆ feeling มันก็จะคล้ายๆกับ เอส เอ็ม จี แหละแต่เป็น เอส เอ็ม จี ที่ <laughs> damage โคตรเบาเลยก็สิบสี่ damage ไปไปลุยกันดีกว่าครับผมไป let's go มาผมเข้าเกมมาแล้วฮะนี่ฮะปืนพกครับทุกคน <laughs> มันจะรอดไหมเนี่ยนะฮะอ่าเล็งขึ้น scope ก็จริงๆมันไม่เล็งก็แล้วแต่ฮะแล้วแต่ปรับนะฮะ ไปก่อนครับระยะใกล้อย่างเดียวนะสิบสามเมตร ไปครับผมอืม ข้างหน้ามีคน เออไปก่อนอือหือ โอเคพอได้อยู่แล้วมันชุบกันอยู่ตรงนี้ เราต้องแบบหาหา location ยิงดีๆเพราะถ้ายิงตรงๆอาจจะลำบากเพราะ damage เราเบาแต่ว่าเราลั่นไวครับจริงๆเออรู้สึกว่าการลั่นกระสุนของของกระบอกนี้เนี่ยมันน่าจะใกล้เคียงกับเวกเตอร์นะครับที่ประมาณ หนึ่งพัน round per minute ซึ่งมันเยอะไหมมันเยอะครับแต่อย่าลืมนะครับ damage มันสิบสาม สิบสี่มันมันเบานะฮะสรุปเกิดกับเพื่อนได้ไหมเนี่ย เกิดได้อยู่ไป ไปครับผม อืม reload อืม โอ้โห assist ล้วนๆนะครับบอกเลย assist ล้วนๆ ไม่แปลกนะครับ damage มันเบามันมันคือปืนพกอะทุกคนมันจะแบบ ยิงรัวๆแบบ จี สิบเจ็ด ก็ลำบากนะต้องบอกงี้ผมว่าผมเปลี่ยนไปเล่นหมอดีกว่า จะได้แบบ ขึ้น scope ไวได้ด้วยอ่ะมี boost ตัวเองมี boost ตัวเอง boost ไปเฮ้ย boost ปุ๊บโดนยิงปั๊บอยู่ข้างหลังเฉย ไปครับโอ้โหเห็นศัตรูข้างหน้าทำอะไรได้บ้างอะ <laughs> ทำอะไรได้บ้างครับพี่โยนไปเพื่อนโอ้โห ตูเพียบเลย โอ้โห มีแม็กร้อยไหม ถ้ามีแม็กร้อยที่ผมยิงหมดแล้วเมื่อกี้นะฮะโอเค ยิงไปครับมา โอเคมาเพื่อน โอ้โหขวายิงมาอีก โดนสแกนเมื่อกี้ถ้าไม่โดนสแกนน่าจะยังอยู่ได้ยาวๆฮะ <laughs> โอ้โทษทีหยิบปืนผิด โอ้โหลำบากเหลือเกิน reload เบามากทุกคน <laughs> มันเบามากๆเลยฮะ เล่นจนรถเกิดมาแล้วฮะ <laughs> ผมไม่ยิงใครไม่ได้ห้าตัวเองอะน้อยน้อยมากนะครับยิงยากจริง หรือถ้าแบบเทียบผมว่าไปเล่น จี สิบ จี สิบเจ็ด อะดีกว่าเยอะนะครับจริง ถ้าเอามาแบบโซโล่นะแต่ถ้าแบบเหมาะเป็นปืนพกก็ก็เหมาะอยู่อ่าต้องบอกงี้แล้วกัน อ๋อเพื่อนมาดี โอเคไป
Barrage ready.
โอ้โห <laughs> ยิงแล้วแบบทำอะไรได้บ้างอะ บาโดนขโมยรถแล้วเรียบร้อยเออ ไปครับ เออ อันนี้เป็นป้าย เออ reload เออ boost เออ boost แล้วไง โอ้โห โอ้โห ทำอะไรได้บ้าง <laughs> มันเล่นยากจริงเล่นยากจริงบอกตรงว่าเล่นยากมากครับ คือต่อให้แบบศัตรูแบบ ไม่ได้มองเราอะสักสองสามตัวผมว่าอย่างมากก็สองคิวก็สุดละจริง เออไปเลยเพื่อน เฮ้ยมา อือหือหมดแม็กได้แค่นี้ โอ้โหข้างหลังก็ยิง คุณคิดว่าเราจะสามารถเข้าได้ไหมฮะ <laughs> เราจะสามารถเล่นได้จริงไหมฮะทุกคน เออเขามีคนขอกันมาไงพี่กระบอกนี้ดีกว่านะได้เลย นั่น ยิงครับมาดิครับอืมมาดิครับไง damage อย่างเบาอย่างเบาหวิวอือหือปืนพกอะไรเนี่ย <laughs> damage เบาเกินตอนนี้เป็นเหมือนปืนพกเน้น assist นะฮะอืม ฟิวได้อยู่ หยิบมาเพื่อ assist แต่ได้อยู่ครับอืม โอเค เป็นปืนพก assist นะตอนนี้ <laughs> reload เออ ไป ยิงไปก่อนนั่นแหละ เออ ยิงไปครับนั่นแหละฮะ reload เออ พักควันไปก่อนหนึ่งลูก กระสุนหมดกระสุนหมดแล้ว บ้าเอ้ยปืนพกกระสุนหมดเหลือจะเชื่อ <laughs> reload เออ โอ้โห โดนยิงทุกทาง ไปครับผมมา ยิงไปครับนั่นแหละเออเออ บูท ยิงไปครับนั่นแหละโอ้โหพี่ก็ <laughs> นี่ผมผมเล่นอะไรเนี่ยเล่นแบบทรมานตัวเองนะเรียกว่าฝึกความอดทนนะกับการเล่นปืนพกกระบอกนี้ เบาวิว มันมันเหมือนแบบ เรียกว่าไงอะจังหวะสุดท้ายจริงๆนะครับที่แบบว่าศัตรูจะตายแล้วหยิบกระบอกนี้มาลูดอะอย่างน้อยโดนสักสามสี่นัดก็โอเคละแต่ถ้ามายิงปืนหลักผมว่าไม่ไหววะ <laughs> ครับผมไปกันต่อฮะแล้วมันกระสุนน้อยมากนะสามสิบสามทับแปดสิบห้านี่คือแบบกระสุนน้อยจริงมีตูด้วยหนึ่งที่เฮ้ย แล้วผมจะไปยังไงอะ มันยิงระเบิดอ่าที่เบไปแล้ว ปล่อยไปแล้วโดนแล้วก็ไม่รู้โดนอยู่ บูท ยิงไปครับ อือเมื่อกี้โดนเยอะนะฮะแต่ก็พอเกินสิบสามเมตรก็ damage ลดอ่ะ เพื่อชุบได้อยู่เพื่อชุบได้อยู่ไปกันต่อ reload อืมเออ ต้องเข้าอย่างใกล้ต้องเข้าอย่างใกล้โอเค reload อืม โยนยา ทำทุกอย่างให้เธอแล้ว ยิงไปครับนั่นแหละอืม เออหมดแม็กแล้วกระสุนหมดแล้ว โอ้ my god กระสุนหมดเออ โอ้ เออโดนอยู่ ต้องปืนกลยิงแล้วเพื่อนไม่ไหวแล้ว โอเค <laughs> กระสุนหมดนะทุกคนนะอันนี้อันนี้อันนี้สถานการณ์บังคับนะฮะ กระสุนหมดนะฮะไม่มีกระสุนนะ ยิงก่อนนะฮะเออเออ โอเค เออ เออ ไปครับผมมาตรงนี้เราขึ้นมาไหนนี่ มาฝั่ง บี สอง ไปฮะบูสิ อย่า อย่ามาเพราะว่าเรายิงไม่ได้นะฮะอย่านะอย่า อือหืออือหือไง โอ้โหกดไปแม็กเนื้อได้สองตัว <laughs> damage เบาเบา โอเค เรายึดก่อนเรายึด point ก่อน ระยะนี้พอเลย ระยะนี้พอเลย เฮ้ยใครวิ่งมา อือหือหมดแม็กพอดี โอ้ข้างหลังยิงมาเอื้ออะไรไปรอด เรายังสู้มันอยู่ ทุกคนคิดว่าผมได้กี่คิวครับ โอเค reload เออ เออได้อยู่ เออ เออไปต่อ อืมหมดแม็กพอดีอ่ะหนึ่งตัว เออได้อยู่ reload เออ หมดยังอ่ะ เออเออหมดแล้วกระสุนเนี่ย หมดแล้วกระสุนหมดแล้วอ่ะเปลี่ยนขออนุญาตเปลี่ยนปืนนะทุกคนนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่ไหวครับ <laughs> ไปกันต่อฮะเพื่อนกดรถมาว่ะทุกคน ยิงเลยไหม เออ เออไง มันไม่ตายด้วยโอเคลงมาหน่อย เออมา เออ reload เย้ย มาจังหวะนี้สู้ยังไงครับผม ไปครับโอ้โหตัวเยอะมากเย้ยระเบิด เอาขับไปก่อนหนึ่งลูก ขับไปก่อนหนึ่งลูก โอ้โห ผมพยายามเต็มที่เพื่อทุกคนครับนะฮะ เออขอกันมาอันนี้ยากมาก <laughs> ยากมาก อืม โอ้โหวิ่ดีมีเพื่อนช่วยมันเรียบร้อยไม่งั้นเต็ก ขึ้นบนครับ โอ้โหตัวเยอะมาก เย้ย วางวางจุดเกิดไหม เออเผื่อเผื่อช่วยได้ เออ โอ้โห <laughs> วางไว้น่าจะไม่ได้ใช้แล้วจุดเกิด น่าจะมีศัตรูเรียบร้อยยิงพังไปแล้วครับผม <laughs> เดี๋ยวจะเกิดกับเพื่อนได้ เออ เออมาสู้ สู้มันเพื่อน ลุกขึ้นมา อย่ายอมแพ้ โอ้โหอย่ายอมแพ้ โอ้โหอย่ายอมแพ้แต่ damage damage ปืนพกอะยอมแพ้ดีกว่า เราจะสู้ไม่ถอย เราจะสู้ไม่ถอยตอนนี้โอ้อยู่อันดับสองนะมาจากอะไรนะมาจากบูธล้วนๆนะทำตรงทำแต้ม นี่ระยะนี้อือหือ ระยะนี้เหมือนฆ่าตัวตาย เ reload อืม โอ้โหเพื่อน ล้มหมด ไม่เป็นไรผมชุบได้ทุกคนลุกขึ้นมามาสู้มัน อ่ามาสู้มันเพื่อน ยิงยิงสแปมมากก็ไม่ดีไม่มีกระสุนน้อย <laughs> เออ reload ระเบิดไหนวะเนี่ยเออโยนโยนให้หมด เออเดี๋ยวเออ <laughs> ผมไม่ยอมแพ้นะครับอ่า โอเค เออเออโหหมดละกระสุนหมดละ ต่อไปของแม็กร้อยนะโอ้โห โอ้โหเยอะมากบอกเลยว่าเยอะจัด ไปกันต่อ โอ้ย ที่เราจะไม่ได้อ้อม โอ้โห สิบเอ็ดเลยครับผม นั่นแหละบูทไป เออ reload อืม เออ โอ้สุดหมด โอ้ สิบสามนัดสุดท้าย โอ้ว้า เพื่อนระวัง beacon แล้วไปเลยเพื่อนลุย บูส เราขึ้นฝั่งนี้ไหม ไม่ไม่ยิงไม่ควรยิงมันอะยิงเพราะไม่มี damage เลย โอ้โห ขนาดยิงก่อนอะยังแบบ damage ยังสู้ปืนเขาไม่ได้อะจริง แต่เพื่อนเราสู้อะดิครับ boost ไปครับ โอ้โห โอ้ นอนก่อน เออโอ้โหแล้ว reload พอดี ไปครับมาดูกันว่าเราจะได้ต่อเวลาความ ความตึงเครียดของปืนไหมนะ มายิงเพื่อนเราเพื่อนเออ โอ้ย เออโหนัด <laughs> แม็กหนึ่งตัวหนึ่ง ลุกมาเพื่อน เออ ต่อเวลาหรือจบแค่นี้มารอดูกัน โอ้โอ้โห โอ้โห โอเค สวัสดีเพื่อนโอ้โหแล้วไฟมาอย่างนี้ จนเขาเรียก missile แล้วครับทุกคน เกิดมาตรงนี้ boost ไป reload เออ โอ้โหอ่ะ ยากจริงๆเลยเพื่อนชุบแน่นอนอย่างนี้อ่าฮะสวย reload เออ ไปครับผมเข้าหน้าไหม เหมือนมีคนเลย อ้อ สวยเพื่อน เออถือว่าสวยอยู่ เออมาดิหมดแม็กอีสปอร์ตหมดละกระสุนหมดละ boost อืม มีตัวอยู่นี่ ระยะนี้พอเลยได้อยู่ <laughs> เออต่อเวลา ฝั่งนู้นมิโอ้ฝั่งนู้น missile อีกแล้ว กระเด็นเออ ไม่ใส่ลงเพื่อน ระเบิด เออ ไปกันต่อฮะ บูส เออแพ้เลยแพ้เลย <laughs> โอ้โห โอเค เออ เออโดนโดนทุกอย่างโดนทุกอย่างให้เธอแล้ว <laughs> แต่บึ้มเรียบร้อยครับบึ้มเออ สามตัว ไม่น่าไหวจริงคือแบบผมรู้สึกว่าผมไร้ประโยชน์มากในทีมอะนะ <laughs> อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันลองเล่นให้ดูมันก็เล่นได้ไหมไม่ได้เลยอันนี้พูดตรงๆว่าเล่นไม่ได้เลยนะครับถ้าจะเล่นปืนนี้ไปเล่นปืนอื่นดีกว่าหรือถ้าเล่นปืนพกจริงผมว่า จี สิบเจ็ด น่าจะตอบโจทย์และน่าจะเล่นง่ายสุดละนะครับก็บอกนี้แบบเน้นแบบเน้นไม่ใช่ปืนพกเน้นแบบว่าปืนพกก็คือปืนพกจริงๆอ่ะอย่าเอามาเล่นอย่างนี้เลยฮะมันเหนื่อยจริงๆนะฮะแต่ถ้าใครเล่นได้ก็โอเคครับยินดีด้วยนะแต่ผมไม่ไหวจริง damage มันเบาเกินนะฮะอ่ะโอเคมานี้แล้วกันครับก็เล่นให้ทุกคนได้ดูกันแล้วนะคนแบบเฮ้ยพี่เล่นกระบอกนี้ดูเล่นแล้วครับอืมตามภาพครับทุกคน <laughs> สวัสดีครับ